อันเอาเอาเอาลูกฟุตบอลแล้วล่ะเตะบอลแล้ว เร็วจะอะตึงตึง เดี๋ยวมา จะอะตึงตึงเอ้ยยังค่อยๆลูกยังค่อยๆไม่ต้องเฝ้าลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น เร็ว จะอะตึงตึงตั้งตรงๆก่อน อ้าวยืนขึ้นไหมอ้าวมาเลยจะอะตึงตึงตึงจะอะตึงตึง จะอะตึงอ้าวโกงนี่มาโกง
อ่า เจ้า
คนน้อยโกงมาแล้วมาเอาอีกแล้ว เอ้ย เอาเร็วมามา เอาเร็ว มา เร็วเร็วเร็วเลย เอาเร็ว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  เตะบอลปัง เตะบอลปัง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  อ่าปล่อยมือเลยค่ะลูกปล่อยมือเลยเร็วๆ ปล่อยมือเลยจะตึงตึงตึงจะตึงตึงแน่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 ไปเช่าไว้ตัวนี้คนโกงไหม เร็ว เอาเร็ว จะตึงตึงตึงจะตึงตึง จะตึงตึงปังโอ้ เตะบอลเก่งจังเลยวะ จะตึงตึงตึงอะโต อะจะตึงตึงอ่ะเอาไหมลูกตังมาเร็ว จะ จะตึงตึงตึงจะตึงตึงเร็วเร็ว อ่ะเออ บาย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 อันแล้วตึงโอ้
คนขี้โกง
ไอ้ยะ โอ้ยเก่งอีหลีเก่งอีหลี อ่ะ ยังมายังมา เอาบายบายพอเลยบายบายพอเลย ไปพอไปหน้าเลยบายบาย
อ่ะไป
อ่ะพอแล้ว
ตึงตึงตาตึงตึง
จะอะตึงตึงตึงจะอะตึงตึงอะจะจะเอ้ยมันคือเก่งเถอะว่า
ตาตึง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 
จะหน่อยเก่งจะหน่อยเก่ง
เออ
พระเยซูสิบ่ให้ย่างก็คุ้มไว้เนาะเบิ่งก็แล้
เออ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 
ว
พี่จะไปใส่
เออ เออจะไปหยัง เฮ้ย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 
โอ้ยไปหารถ
โอ้
<laughs> เฮ็ดยังอ่ะลูกขี่รถเตี๋ย
ตึม
หลาขี่รถเตี๋ยบุนบุน
ตึม
อ่ะบุนบุนหวยผิดทางหรือเปล่าวะอ่ะบุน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 อ่ะบุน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 จะเออ่ะบุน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 เจ๋งจังเลยเก่งจังเลย
เปิดเปิดเปิด ตึม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเอ๋ดูยิ้มสวยสิลูก
ตาเอ๋ ว่าว่าขี่ดังบอวอ
หาพ่อหามันตีลังกาทวนลงหันดี
ตี
ทวน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอ้ยเอ้ยอ่ะน้องเอ๋ยบ๊ายบายก่อนแม่อมจะไปอาบน้ำแล้วบ๊ายบายเร็ว
เออ
นะ
เออ
แม่อมไปแล้วเด้ออาบน้ำเด้อ
ตีลังกาทวนกูตาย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 
<laughs>
กูตาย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 เฮ้ยกูยิงอย่างเราสู เออเออ เอฟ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 
เว้ยกี่ดื้อจังยังนี่เอ้ยกี่ดื้อจังยังนี่เอ้ย
นี่ล่ะ
อ่ะดึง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 เอ้ยกี่ดื้อจังยังนี่วะกี่ลูกรอดวะ ฮะเสียงรถยังวะ เสียงรถยังวะ คนหน่อยสมรถจีวะฮะ คนหน่อยสมรถจีวะ อ่ะเจ้าหน่อยสมรถวะ เจ้าหน่อยสมรถ
ไปหยัง
สมรถวะ